สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับก็จะเป็นครั้งที่สองที่ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีประชุม วันนี้สื่อมวลชนเขารายงานว่าเหงานิดหนึ่งในที่ประชุมครม.นะครับเพราะว่า มีรัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยลาหยุดนะครับแล้วก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยกฎหมาย นะครับอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ทำหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับท่านก็ร่วมประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับเป็นครั้งที่สอง นะครับในขณะที่รัฐมนตรีอย่างคุณสุชาติชมกลิ่นคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นี่ก็ติดภารกิจ อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็อีกสองคนที่เหลือคุณนิพนธ์บุญญามณี นะครับเมื่อวานนั้นก็ลาออกแล้วก็คุณกนกวรรณรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการจากภูมิใจไทย นะครับก็ถูกชี้มูลความผิดเช่นเดียวกันก็ ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้สื่อก็เลยรายงานว่า เหงา บางสื่อก็บอกหลงเหรง นะครับ ซึ่งครม.ก็ทั้งหมดก็สามสิบหกนะครับซึ่งตั้งไม่เต็มก็อยู่สามสิบห้าแล้วก็ก็ประมาณสักสามสิบวันนี้นะที่สื่อก็เห็นว่ามันเริ่มจะ น้อยๆไปนิดหนึ่งนะครับ วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการนายกรัฐมนตรีก็ มอบหมายสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ทุกส่วนราชการนะครับเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วม นะครับและให้ทุกหน่วยงานบูรณาการเข้ากับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ นะครับที่จะดูแลแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะไม่ให้พี่น้องประชาชนประสบกับปัญหาอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นหรือถ้าเกิดก็ให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับนี่ลุงป้อมก็ มอบหมายสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็เมื่อวานที่ท่านไปที่จังหวัดกระบี่ไปเจอกับชาวสวนปาล์มนะครับไปเจอกับชาวบ้านที่ไม่มีที่ดินทำกินแจกสปก.ให้กับชาวบ้าน วันนี้ก็มี การรายงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเหมือนกันนะครับลุงป้อมก็ บอกว่าในรอบสี่ปีเนี่ยชาวสวนปาล์มเนี่ยสามารถสร้างรายได้ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะนะครับในรอบสี่ปีตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม หกสี่มาถึงหกห้าเนี่ย นะครับโดยราคาปาล์มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลปาล์มทลายเนี่ยนะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่สามบาทสิบเอ็ดสตางค์ นะครับตอนนั้นทำให้มีมูลค่าทั้งหมดรวมเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น ล้าน พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสามบาทสิบเอ็ดตังค์เพิ่มมาเป็นสี่บาทแปดสิบสตางค์มูลค่าโดยรวมก็เพิ่มเป็น เจ็ดหมื่น ล้าน มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่แล้วนะครับราคาผลปาล์มก็เพิ่มขึ้นอันนี้ราคาโดยเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่หกบาทหกสิบหกสตางค์ทำให้มูลค่าปาล์มเนี่ยชาวสวนปาล์มเนี่ยนะ เพิ่มสูงขึ้นเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน แล้วก็มาปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาถัวเฉลี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับมูลค่าก็เพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น ในรอบ สี่ ปี หกสอง ถึง หกห้า มาถึงนี้นะครับทำให้ มีเงินจาก ปาล์มน้ำมันเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในจำนวนนี้ก็สามารถที่จะนำรายได้เข้าประเทศได้อีก หกถึงเจ็ด หมื่นล้านบาท แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับการใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มในประเทศก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่พลเอกประวิตรได้ รายงานแจ้งให้ทราบในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ในช่วงปีที่แล้วมาถึงปีนี้เนี่ยพี่น้องชาวสวนปาล์มนี่ยิ้มกันได้ทุกคนละที่มีสวนปาล์ม นะครับมีรถมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์รถเก๋งรถกระบะนะครับโดยเฉพาะคนที่มีสวนปาล์มเยอะๆนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย ได้อนุมัติให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นะครับกู้เงินเป็นเงินจำนวนไม่เกิน แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับให้กฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปกู้เงินไม่เกิน แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับถามว่าทำไมต้องให้กฟผ.ไปกู้แล้วใครจะเป็นคนค้ำก็ให้กระทรวงการคลังเป็นคนค้ำถ้าคลังเป็นคนค้ำจะกลายเป็นหนี้สาธารณะ นะครับเป็นหนี้สาธารณะใครต้องจ่ายก็แน่นอนนะครับสาธารณะก็คือประชาชนนั่นแหละครับต้องร่วมรับผิดชอบจ่ายในหนี้ก้อนนี้แล้วหนี้ก้อนนี้มันมาอย่างไงทำไมต้องให้กฟผ.ไปกู้เงิน ก็เพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับกันยายนปีที่แล้วถึงสิ้นปีหกสี่ แล้วก็มาถึงงวดพฤษภามาถึงสิงหาคมเนี่ยนะครับค่า เอฟ ที ต้นทุนผันแปรของค่าไฟเนี่ย นะครับนี่รัฐบาลเขาก็มีนโยบายที่จะให้กฟผ.เนี่ยนะครับ รับผิดชอบแบกภาระค่าไฟที่เป็นค่า เอฟ ที ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเอาไว้ก่อนแทนประชาชนชาวบ้านยังไม่ต้องจ่ายค่าไฟเพิ่ม นะครับเพราะฉะนั้นให้กฟกฟผ.นี่แบกไว้ก่อนทีนี้เพราะงั้นตั้งแต่ช่วง กันยาปีที่แล้วนะครับถึงธันวาคมหกสี่แล้วก็มางวดพฤษภาคมถึงสิงหาคมปีนี้เนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย ก็เลยทำให้กฟผ.เนี่ยมีหนี้ภาระที่จะต้องแบกรับแทนประชาชนอยู่ แปดหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อยสี่สิบเก้า ล้าน เพราะฉะนั้นวันนี้มติคณะรัฐมนตรีจึง อนุมัติให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปกู้เงินมาเสริมสภาพคล่องในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจำนวนทั้งสิ้นไม่เกิน แปดหมื่นห้าพัน ล้านนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็นี่แหละครับมันไม่มีของฟรีในโลกนะ ในเมื่อเราไม่ได้จ่ายค่าไฟให้รัฐบาลโดยกฟผ.อุ้มตรงนี้ไว้ก่อน ที่สุดแล้วนะครับเขาก็ต้องไปกู้มา กู้มาก็มาใช้แทนประชาชนไปก่อนแล้วก็ประชาชนก็ค่อยจ่ายคืนในรูปแบบของภาษีในโอกาสต่อต่อไปนะครับ ส่วนมาตรการที่จะลด ค่าไฟนะครับหรือแก้ปัญหาค่าไฟฟ้ากับพี่น้องประชาชนที่ต้องต้องปรับสูงขึ้นจากค่า เอฟ ที เนี่ยเป็น สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับที่เราทราบวันนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนบินเดือนนี้ราคาค่าไฟก็จะแพงขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องประหยัดไฟนะ ประหยัดไม่ได้ก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงละเราก็ต้องจ่ายแพงนะครับทีนี้ก็รอลุ้นกันว่าจะเข้าคณะรัฐมนตรีตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนกระทั่งสัปดาห์นี้ประเด็นนี้ก็ยังไม่เข้า วันนี้คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับก็บอกว่าวันพรุ่งนี้ครับวันที่เจ็ดกันยายนจะมีการประชุมรับทราบผลตามมติคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.นะครับเรื่องมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในครัวเรือนและจะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าวันที่สิบสามกันยายนก็ยืนยันว่าจะทันช่วงรอบบินเดือนกันยายนนี้นะครับแล้วก็บอกว่าพลเอกประวิตรก็เป็นห่วงประชาชนในเรื่องของราคาค่าไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็น อีกประเด็นหนึ่งที่ชาวบ้านก็รอคอยอยู่ นะครับว่าตกลงคนใช้ไม่เกินสามร้อยหน่วยใช้ไม่เกินห้าร้อยหน่วย จะได้รับการ ลดนะครับปรับราคาตรงนี้อย่างไรแต่ว่าถ้าคนที่เกินห้าร้อยไปก็จ่ายตามจริงครับคุณผู้ชมครับนี่เรื่องของค่าไฟนะครับ